จัดโฟม
เย็นจัดเลยล่ะ เย็นจะเป็นน้ำแข็ง เย็นจะเป็นน้ำแข็ง
เออมันก็ได้ระดับหนึ่ง
เย็นไหม
ก็เย็นดิพัดลม
มันไม่มีท่อ
โหเย็นฉ่ำมาถึงนี่เลย
ทำเลยล่ะทุกคนไปทำดูนะ
นะมันก็มาอยู่ก็มาเย็นๆอยู่
ประมาณนี้ปะพอยัง
เออประมาณนี้แหละ
กี่นาทีแล้ว
11เลย
โอ้โหพระเจ้า โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามพวกเรากันด้วยครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมทุกคนแล้วก็แบงค์สว่างโซดาเข้าไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ได้ เออ
ก็ผมอยากรู้ว่าผมทุกคนแต่ก็ได้อยู่นะ
นี่ต้องบอกด้วยค่าใช้จ่ายหมดประมาณเท่าไหร่
300ไม่อยู่หรอกทุกคนเชื่อผมเถอะ
นี่กล่องเองต้องปัจจัยด้วยกล่องเท่าไหร่
กล่องก็80 บาท อาจจะมิดถ่ายหน่อย ได้
กดถ่ายอ่ะ
เริ่มแล้ว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคนคือว่าช่วงนี้ร้อนมาก ร้อนที่สุดเลย ร้อนปะ สมิธก็ถ่ายหาตัวเองได้ว่าร้อนผมก็ร้อน ถ่ายหาตัวเองหน่อยสิบอกว่าผมก็ร้อน ร้อนไหม <laughs> ร้อนเปล่า
ร้อนอยู่แล้ว
ก็คือว่าวันนี้ผมได้ทำการไปซื้อลังโฟมมานะทุกคนคือว่าผมจะทำแบบว่าพัดลมที่แบบว่าแอร์เย็นๆแบบว่าประหยัดพลังงานนะ มันจะประหยัดมากกว่าแอร์ที่เราเปิดแอร์ใช่ไหม
ตอน
มันประหยัดมากอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นพัดลมไงเราใส่ด้วยน้ำแข็งใช่ปะล่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำกันนะผมทุกคน เดี๋ยวรอผมว่างๆก่อนเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะว่ามันจะเย็นไหมเพราะว่าผมเห็นใน TikTok เขาทำกันเยอะมากเลยนะทุกคนแต่มันก็ช่วยลดอาการเย็นอยู่นะเพราะว่ามันใส่น้ำแข็งไงใช่ปะล่ะมันก็มีไอเย็นเข้ามาในพัดลมมันหมุนว่ามันหมุนย้อนกลับมา มิดว่าไงถ่ายตัวเองหน่อยว่าไงบ้าง ถ่ายตัวเองหน่อยสิบอกว่าไง
โอ้
ถ่ายหน้าตัวเองเลยบอกว่าไงบ้างเป็นไงบ้าง
ยังไงทำอะไรก็ได้เล่นแต่เราชอบ
โอเค นั่นแหละ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผม
ได้บ่ได้มึงไปซัก โอ้น้ำแข็งเย็นเลยว่ะ
โอ้ไม่เย็นอยู่เอาได้ ทุกคนคือว่าเนี่ยผมจะทำพัดลมนะ เขาเรียกว่าพัดลมอะไรวะ
พัดลมไอเย็น
นี่ทุกคนดูดิผมได้ทำการซื้อมางบไม่ถึง120นะผมทุกคนประมาณ120นะ
เห็นก็ทำเยอะก็เลยเห็นก็ทำเยอะก็เลยลองสักหน่อย
นี่แบงค์สว่างโซดาเข้าไปกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ
นะ ครับผมเห็นก็ทำเยอะก็อยากลองสักหน่อย
พัดลมเราก็ผ่านสนามศึกสนามรบมาพอสมควรนะ
เออ ใบเป็นใบแต่ง
เดี๋ยว
สเตนเลสอย่างดีคาร์บอน Kevlar
ทุกคนดู
สเตนเลสอย่างดีคาร์บอน Kevlar พี่
นี่ เดี๋ยวตอนนี้เราจะวางหน้า เนี่ยวางตัวนี้เลย แล้วก็ให้พ่นออกไปนะ
เอออูดเอาสายรัดเนี่ย
เดี๋ยวข้าจะรัดคร่าวๆลองที่ลองเราลอง test นะ เนี่ยเราลอง test นะทุกคนนี่น้ำแข็ง
เรื่องไหวไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมีดไม่ได้ ทุกคนคือว่าที่ผมเคยบอกทุกคนไว้ตอนเช้านะผมกับผมมิดนะผมจะพาทุกคนมาทำเครื่อง
ไม่ เออ
แอร์นะผมทุกคนเพราะว่ามันร้อนมากเลยประเทศเราพัดลมไอเย็นนะ
พัดลมไอเย็นพัดลมไอเย็น
นี่ผมได้ทำการซื้อมา120
อ่า
บาทนี่ทุกคนดู เดี๋ยวขั้นตอนแรกแล้วจะเจาะ เพราะว่าเอ็งก็ถ่ายนี่ไหนว่าเราได้ทำการนี่แล้ว
ทำการรัดไว้แล้วครับ
ใช่
เอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ดูแค่เหงื่อว่าร้อนขนาดไหนดูเหงื่อก่อน ทุกคนเนี่ยมือกล้องผมก็แบงค์สว่างโซดาเขาไปกดไลค์กดตามกันด้วยนะ เฮ้ยมันใหญ่ไปเพื่อวะ
นั่นแหละพอดีแล้ว ไง
200 บาทก็มี200 กว่าบาท
ต่อท่อมา
ทุกคนดู ไม่ต้องยุ่งยากมากนี่พอ
นี่แหละ
เหี้ยโคตรง่ายทุกคนดูดิ
ต้มมาม่า
พัดลมเราก็พันสนามรบมาพอสมควร ทุกคนดู
ใบเบยไม่ต้องล้างอะไรทีเดียวครับ
ไม่เราลองเทสดูก่อน
เอาแค่นี้แหละ
เตาแก๊สเติม180 กว่าบาทที่ประมาณ2
เทสก่อน เสร็จแล้ว
เดือน
มันก็ลองได้แล้วนี่
เฮ้ยมันลองได้ยังเนี่ย
เทน้ำแข็งเทน้ำแข็งก่อน
แต่เราแค่ยังไม่ได้เก็บ
เทน้ำแข็งก่อนเทน้ำแข็งก่อน
ดู
แล้วที่ของเขาตีนี่ต้องตักเขาใส่ถุงนี่ไปเลย
เอา
ได้ไหม
มันเห็นแต่ว่ามันต้มมาม่าต้มแกมาต้มมา
มาลองข้างหน้าเลย
มันไปยังวะ
ม่า
มันยังไม่ขึ้นเลยเหรอ
ไปเด้อ
เฮ้ยมันไม่ใช่มันเป่ามาแล้วหรอ
ตาย
ปล่อยยัง
ไม่รู้มันก็เย็นไปด้วยกันหมดแหละ
กินไว้ละ10 บาท
ลมไปไหม
แล้วตาย
เย็นไหม
เรารู้แล้วมันไปเพราะอะไร
มันเย็นไหม เย็นไหม หรือพัดลมฝั่งนี้ไม่แรงหรอ
นั่นนั่นนั่น
ไปไหม
นั่นหนูเอาไปละ
ไปไหม
ไปยัง
เราเอาใส่หน้าอะไรมันเย็น
ไอ้นี่มันขาด
ไหนตัวไหนขาด
มันมาแล้วเนี่ย
ขาดอยู่ มา
มันขาด
ขาดตรงไหน
เนี่ยค่ะ
ไหนนิดเดียวเอง
ลองมึงเลยเนาะ
เฮ้ยมันก็เย็นเย็นอยู่ เย็นอยู่เย็น
ไม่ใช่นี่มันขาดโอ้
นะ เฮ้ยเย็นเย็นเย็น เย็นเย็น
ไอ้มันทำไมบอกเลยเพราะว่า
เย็นอยู่นะ
ตอนเช้านะมันบ่ได้กินตอนเช้าก็ได้ต้ม
นี่แหละเราไว้ข้างหลัง
มันต้มตอนบ่ายเนี่ยมันเขาไปหิวมากไปตุ่ม
มันขาดเหรอ
ตอนบ่ายไปตั้งมันเอามาให้นะ
เราต้องเอากระบวยเหรอ
แล้วมาเราจะไปแช่ไว้
ตอนนี้เราเรียวๆเอาขวดน้ำก่อนนะเพื่องบประหยัด เอา เฮ้ยระวังใบมันนะเว้ยมันจะเล่นมือคน
ถ้าอยู่นี่แปลกแน่ หอดยามนี้นอนนอนเลย
แต่ที่จริงก็แนะนำก็ปิดพัดลมก่อนนะครับ <laughs> แนะนำปิดพัดลมก่อนนะ พัดลมไม่เย็นรูดด้วยครับ
เป็นไงผ่านไหม
ก็เย็นดิไม่รู้เย็นพัดลมหรือเย็นตัวมันนี่ เอามันใส่หลังก็ได้เดี๋ยวมันก็ดูดมาเย็นไหม มีการเอาใส่หูอังหูนะครับ
เดี๋ยวนะ
มันก็เย็นระดับนึงไง
มันเย็นเด้อ
มันขาดเลย
ใช่ เย็นเดี๋ยวมันก็ดูดขึ้นมาหมดเลย นี่แล้วอย่างนี้ดีแล้วเอาลูกสูงเลยดีแล้วอย่าแน่นๆ ถ้าเราได้จอดดีๆเนี่ย <laughs> อุดจอดรีบเลย เอากาวอ้อมเลยอุดกาว
เดี๋ยวเราค่อยเอากาวอ้อมถ้าเราจะใช้จริงๆนะ ถ้าเราจริงๆเราใช้ซิลิโคนทาก็ได้ ไปไหม
เราไม่มีไอ้เครื่องจับโฟม
เย็นจัดเลยล่ะ เย็นจะเป็นน้ำแข็ง เย็นจะเป็นน้ำแข็ง
มันก็ได้ระดับหนึ่ง
เย็นไหม
ก็เย็นดิพัดลม
มันไม่มีท่อ
โอ้เย็นฉ่ำมันถึงอยู่
ทำเลยล่ะทุกคนไปทำดูนะ
เออดีได้เป็น
น้ำแข็ง น้ำแข็งน้อยหรือเปล่าวะ น้ำแข็งน้อยหรือเปล่ามันก็เย็นมันเย็น
มันเย็นอยู่
นี่มันก็ออกมาตรงนี้แม่เหรอ
ไอ้นี่มันไม่มี ไอ้นี่
ก็เย็นเลยเนี่ย
มันไม่มีหูนั่น
มันก็เป่าน้ำแข็งใส่
เฮ้ยทำไมมันออก มันเหมือนมันไม่เข้า
มันหน่อยเหรอ
มันน้อยกว่า รูมันน้อยกว่า รูมันเล็กเลย
อ๋อเขารู้แล้วมันยังไม่เย็นเนี่ยมันเริ่มมาแล้ว
นะ เอ้าข้อมันขึ้นเลย เอ้า มันก็เย็น เดี๋ยวมันก็จืดเดี๋ยวมันอยู่กลาง ก็เล่นแค่ห้องโถงโล่งเลยมันก็
เจ้าน้ำใจบอกน้ำใจแน่
เจ้า
เฮ้ยต้องเอาน้ำใส่เหรอ
เพื่อมันเย็นไปอ่ะ ไม่ใส่ขี้เกียจใส่ใส่ละลายไปขี้เกียจไปหามาใหม่
ส่งน้ำให้น้ำ
นี่
มันไม่มีท่อ
เอ้า ก็เย็นระดับหนึ่งนะท่านผู้ชมก็เย็นระดับหนึ่งครับ ท่านผู้ชม
ขอบคุณไลค์กดตามด้วยนะ
นี่ก็จะเข้ารูนี้นะ วิ่งไปเข้ารูขึ้นมา ลมตัวนี้มันมาแรงเลยว่ะ ว่าลมมันมาน้อยมากเลย
เออ ไม่ ไอ้นี่มันไม่ตรงป่ะวะถ้าใส่ข้างล่างมันต้องใส่ข้างบนป่ะ
นี่
งั้นจับไว้ตรงนู้น
เออเอา มันเป็นพัดลมเราไม่แรงอ่ะ ไปยัง
ไม่น้อยมากเลย
ปากขวดมันเล็กไปวะพอดีเนี่ย
ก็ดี
ก็พอดีกับปากขวดเลยเนี่ย เย็นไหม <laughs> โหเย็นเลย
มันเริ่มมาแล้ว
นะ เออมันก็เย็นเลยเย็นแบบนี่
เราคิดแผนใหม่
เอาน้ำใส่เลย <laughs> น้ำใส่ ก็มาเย็นอยู่นะ เย็นเลย แนะนำหน่อยครับถ้าสมควรทำไหม <laughs> สมควรทำไหม
ทุกคนบอกว่าเราต้องคิดแผนใหม่แล้ว เราต้องไปคิด วิธีการทำใหม่
สูตรใหม่ อ่า
ไม่ผ่านอันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
นะ
แต่มันก็ได้อยู่ระดับหนึ่ง
เออห้องเล็กๆแน่ได้
ห้องเล็กๆก็ได้อยู่ แต่ถ้าจะทำจริงๆนะทุกคนต้องไปศึกษาก่อน
มันก็มาอยู่จำมัน
ทำไมลมมันออกไม่แรงโอ้ตรงเนี้ย
เออ
พัดลมมันอยู่พัดลมอยู่จากข้างหลัง
เอาไปสิ
มิล่ะ พัดลมตัวนี้ไม่แรงอ่ะว่ะหาตัวแรงๆเลย เอาลมเป่าดิลมเป่าให้เลย เดี๋ยวเลยใบตรงนั้น
เบิดเลย เก่งว่ะ
อู้หรือมันออกรูนี้วะ
พัดลมเป็นอะไรเนี่ยอ๋อพัดลมนี่มันต้องหมุนว่ะ มันค้างมันต้องหมุนอย่างนี้
ต้องสตาร์ทให้มันไง
มันหมุนผิดนะเนี่ย ใช่ป่ะ
มันก็ไปอะนะถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกไหม
พูดมันออกรูนี้เย็นเจี๊ยบเลย
ได้ปะ
นี่
เออทำไมมันออกนี่วะ
เออออกรูนี้เย็น
ทำไมมันไม่ออกนี่วะ
ออกรูนี้เย็นเจี๊ยบเลย ตัวนู้นมันไม่ไปอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ไปนู่นวะ ทำไมไม่ไปวะ
มันแอบออกรูนี้เหรอปิดก่อนปิดก่อน นี่ นี่ ไงอ่ะ
เฮ้ย
ไปแล้วเนี่ย
เนี่ยมือก่อน ทุกคนถ้าทุกคนจะทำต้องดูดีๆกว่านี้นะ แบบนี้มันอันนี้ผมลองให้ดูนะ เดี๋ยวผมไปศึกษาก่อน มันเลียวเกินอ่ะ
<laughs> รูมันใหญ่เบ้อเลย
รูมันใหญ่แบบว่าเลียวแบบว่าไม่ได้อะไรเลยทุกคน มันเลียวแจ๊ะ
อ่ะ นะมันก็มาอยู่ก็มาเย็นๆอยู่
ประมาณนี้ปะพอยัง
เออเออประมาณนี้แหละ
กี่นาทีแล้ว
11อ่ะ
โอ้โหพระเจ้า โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามพวกเรากันด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมทุกคนแล้วก็แบงค์สว่างโซดาก็ไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ไป เออ
โอ้ยฉ่ำเลย
ทำปะ
ฉ่ำโบ๊ะ
ทำไหม
ฉ่ำมาดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังเย็นฉ่ำเลยโอ้โห
ทำป่ะ บอกแล้วไม่เชื่อนั่งนิ่งเลยนะเห็นเปล่า
เออไม่พูดไม่จาเลยนะ
เย็นเจี๊ยบป้าแตนนั่งนิ่งเลย
โอ้
เย็นมาก
เหงื่อเหงื่อ
นี่ สมัย TikTok ไป
นี่เห็น
เหงื่อหยุดเลยเนี่ย
นั่งสบายเลยนะ
โอ้
นั่งสบายเลยนะ เห็นเป้าทุกคนผมบอกเลยว่ามันได้ผลดีมากเลยนะในการที่เรา
ที่ ไม่ดูไม่เพราะอะไรอะมันร้อน
มันได้สิ่งที่ดีมากกว่าที่คุณคิด
ที่ไม่กล้าดุกดิกเหงื่อมันออก เย็นมากเลยทุกคนดูหิมะร่วงโปรยปลายเลย
เฮ้ย สำเร็จ
โอ้โห
สำเร็จ สำเร็จไหม
สำเร็จมากเลยทุกคน
มันได้อย่างที่คิดเลยนะเนี่ย
อย่างที่คิดเลยกูคิดว่าไม่สำเร็จ
บอกแล้วไม่เชื่อ
TikTok เนี่ยมึงหลอกกู
อย่าไปเชื่อเยอะ
ไอ้ TikTok เนี่ยมึงหลอกแล้วเนี่ยใช้เงินตั้ง170-80 บาทโคตรเย็นเลย
เดี๋ยวดูน้ำแข็งก่อนเฮ้ยประหยัดน้ำแข็งด้วยป้าแตน
แข็งหายหมดแล้ว
ประหยัดน้ำแข็งด้วยนะ
น้ำแข็งอะไรหมดแล้ว
เอามาสักตัวไหม
เออมันเอาโอเค
ดี
โอ้โคตรฉ่ำเลย
ดี
เออดีอยู่แต่มันก็โอเคอยู่
มันก็โอเคมันดีเลยนะ
เนี่ยมันเย็นๆเนี่ย
เห็นปะบอกแล้วไม่เชื่อ
เย็นๆเหงื่อไหลจุกๆเฮ้ยแต่มันก็เย็นอยู่เนี่ย โหขนลุกเลยอ่ะ
เย็นมากเลยอ่ะ
เย็นจนหนาวหนาวจนขนลุก
ก็อะไร